ไปโจนกระรูนี่เลยลืมเจเทนดำสบาย
อืม สวัสดีครับ วันนี้มาบ้านคุณยายนะครับ <laughs> เอาบัวสายมาฝากคุณยายนะ มาดูสวนหลังบ้านของคุณยายนะ นี่นะฮะ อันนี้คุณยายให้เราไปปลูกนะครับ
จะบุกบาน
กระบุกบ้านเนาะ อืม
ร้อยเอ็ดโมหัวนี่เย็นกันลงจองบานใหญ่ดอกตัวนี้ทอดเลยเย็นบานคุยตะนับตะเนงเนี่ยเย็นเด็ก
ครับ อืม
เย็นบานดำนางอยุธยาโอ้ยโอ้ยแต่จีเดียวจะดำในร้อยเอ็ด
ครับ
จะโมทิวหัวอาทิตย์ในโมเคยอยู่จองบานใหญ่เลยจีโอยตู
ไอ
ใจกับบานปูห้อยปีชนำตัวมู
ที่ใหญ่ๆทั้งนี้สองปีแล้วเนาะยายเนาะ
เออ
อันนี้คือสองปีแล้วนะครับ
ลงปีนี้แหละ
อืม สองปีนี้แล้ว ก็จะตัดต้นอ่อนๆไปแกงได้นะครับ
การผสม
แกงแบบเหมือนสายบัวเนาะ ส่วนโซนนี้เพิ่งปีเดียวเนาะยายเนาะ
เออ
ครับ โซนนี้ยายเพิ่งขยายแค่ปีเดียวนะครับ
อันนี้เพิ่งปลูกไหม
อืม เพิ่งปลูกใหม่นะครับ พอดีฝนมาก็เริ่มงอกขึ้นมา แล้วก็ยายเองก็ขยายต้นปลูกเป็นหลุมเป็นหลุมด้วยนะครับ นี่ฮะ อันนี้คือกระบุกบ้านนะครับ นี่ครับ ที่อื่นมีกันไหมฮะ กระบุกบ้าน ที่บ้านผมเริ่มสูญพันธุ์กันแล้วนะครับ แต่ยายก็ยังปลูกไว้เนี่ย อันนี้ต้นอ่อนๆที่ขึ้นมาเดี๋ยวเราก็สามารถตัดนำไปแกงได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นกระเจียวนะครับ โอ้ นี่ครับ ยายทำได้ดีมากเลยครับ เราก็มาขอพันธุ์ยายไปปลูกด้วยนะครับ ต้นเล็กๆ ไปปลูกไว้ในป่าของเรานะฮะเดี๋ยวเดินไปดูดอกไม้ยายหน่อยนะครับ <laughs> ดูไม่มีหญ้าเลยนะครับ ยายขยันสุดๆ
นอนลูกมากเลยนอน
โอ้ดูนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหน้าบ้านยายนะครับ ดูความขยัน ดูความสวยงามของหน้าบ้านของคุณยายนะฮะ เมื่อกี้เป็นสวนที่ปลูกกระบุกปลูกกระเจียวปลูกกระชายปลูกมะนาวหลายๆอย่างเลยนะครับ แต่มาดูหน้าบ้านบ้างครับ นี่ฮะ นี่เป็นคุณนายตื่นสายนะครับ เดี๋ยวพามาดูจุดนี้ฮะ ที่ออกดอกเยอะๆ นี่ครับ นี่ครับผม นี่นะครับ โอ้โห สวยงามมากครับ นี่นะฮะ มีหลากหลายสีเลยนะครับ นี่นะฮะ ส่วนฝั่งนี้เป็นกระเจียวนะครับ แล้วก็ ว่านหางจระเข้เนาะ อันนี้กระเจียวที่กินได้นะครับ ฝั่งนี้ยายบอกกินได้ ส่วนฝั่งนี้กินไม่ได้นะครับ แต่สวยงามครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ
ขาว
อันนี้คือบ้านยายนะครับ เราเอา สายบัวมาให้ยายนะครับ
พันขาวเนาะ
<laughs> พันขาว
เคยเมียนพันขาว
เมื่อก่อนบ้านเรามีไหมยายสีขาวแบบนี้
ไม่มี
ไม่มีเลยนะไม่เคยเห็นเลยนะ
เออ ไม่เคยมีแต่สีแดง
อ๋อแต่สีแดงเนาะสีขาวไม่มีนะ
เออไม่เคยมาเมียนพันขาวโน่
ครับ สีขาวใหญ่
เออ
จะใหญ่กว่าสีแดง
เออ
ใหญ่ มันจะความใหญ่จะใหญ่ต่างกันครับ
แม่น้อยยายติงเครื่องกแมว
ครับ
แกงใส่ปลาทู
อืม
อร่อยดี
อร่อยดีครับ
อืมนี่นี่ไอ้ดอกนู่นน่ะเห็นถ้ามันออกมาสวยสวย
ครับ อันนี้เราเอาไปปลูกป่าของเรานะครับ
ไม่นี่นี่นี่ดอกต้นนี้นะเขาเรียกดอกอะไรดอกยายก็ไม่รู้จักนี่เรียกกำลังออก
เนาะ นี่นะ
ต้นนี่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  นี่นี่มันจะออกมาตรงกลาง
อ๋อ นี่นะ
ฮะมันได้พง
ครับ
เดบายซีไว้เนี่ยอันนี้เขาเรียกดอกอะไรเข้าพรรษาเวียนเตือนเจงประการเตเจงประการก็ระยงเออเออนั่นเลย
ครับ นี่นี่นี่อันนี้ใช้ดอกมันไม่ใหญ่
เออดอกมันกำลังจะลงพอลงจะไปอ่อนยุบ
อืม
อันนี้เวลางู
ครับ
ปุ่มปุ่มเวงทำได้เองเดบายซีไว้นะ
ครับ
แต่เขาเรียกดอกไอ้เด็ก
อืม เดี๋ยวจะมาดูครับตอนออกดอก
เออเวยังไม่ออก อันนี้กิเจียวท่องเที่ยวอันนู้นกิเจียวกินนู่น
อืม กระเจียวกินนะครับยายบอกว่า
เออเมียนเมียนดำก็ไร่นะแทนเห็นเขาออกข่าวดิ
ครับ
เขาเขาทนเป็นแถวขายวันหนึ่ง
อืม
กลับไปทนอีก
ครับ
ถ้ายายเท้าอยู่จองดำเลยเกิดไรดูกี่ดอกจองใบลวดติดกิเจียวขาวน่ะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวดอกงอยใหญ่เดี๋ยวบ้านดอกโรมเนี่ยไอ้ดอก
ครับ
ดอกหมดเลยโยกใจคุมงูจะไงจิ๋วมือจริงๆ
อืม
ตัวใหญ่
ครับ ก็ประมาณ
เมย์กี่หมดท้ายเหรอ
ครับ
ต้อยลงไปเนี่ยโกนกี่
อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ